สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับ จากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับ ตอนนี้นะครับแมงกะบี้ก็ตื่นแล้วนะครับ ตื่นประมาณ สิบโมงครึ่งนะครับ แล้วก็แมงกะบี้ก็ออกไปซื้อนะครับ ของกินมานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับทุกคน ครับตอนนี้นะครับกับข้าวนะครับ ที่ไปซื้อมามันก็มีไม่กี่อย่างนะครับ ไปเจอร้านส้มตำหน้าเซเว่นไม่รู้รสชาติเป็นยังไงนะครับ อันนี้สี่สิบบาทนะครับ เส้นเป็นเส้นเส้นขูดเอานะครับ ไม่ใช่สับ ก็ซื้อข้าวนะครับข้าวกล้องนะครับ ในเซเว่นมา อันนี้ไข่ต้มยางมะตูมนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ไส้กรอกนะครับ วันนี้มีไส้กรอกด้วยนะครับ ก็ได้กล้วยหอมมานะครับ ทุกคนกล้วยหอมมา แล้วก็มีโดโซะมีโดโซะแล้วก็มีอันนี้ปลาหมึกปลาหมึกอบนะครับ ตอนนี้แผ่นนะฮะก็โอเคครับ ก็กินเท่านี้นะทุกคนนะ มาครับทุกคนกินข้าวกัน ก็ถือว่าเป็นมื้อเที่ยงเลยนะครับ เพราะว่าตื่นมาก็ครึ่งวันแล้วนะครับ เมื่อคืนนอนตีสี่ครึ่งนะครับ กว่าจะลงคลิปเสร็จมาถึงห้องนะครับตีสองแล้วก็รีบลงคลิป อาบน้ำลงคลิปทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆโหลดคลิปไปมาก็ใช้เวลาใช้เวลาพอสมควรนะนะครับ ก็เกือบเช้านะครับ ลงคลิปนะครับ แต่จำเป็นต้องต้องลงเลยครับ เพราะว่าถ้าผมไม่ลงเลยเนี่ย ผมมาลงตื่นมาครึ่งวันวันเนี้ยคนเขาไปดูช่องอื่นหมดแล้วนะครับอ่าผมก็เลยต้องรีบลงครับ ก็คือยอมยอมนอนแบบเกือบสว่างนะครับ เพื่อให้ เอฟ ซี ได้ดูคลิปเพื่อให้ยอดวิวของผมมันมันได้อ่าสูงขึ้นไปนะครับ อันนี้ผมเทใส่ถุงเลยนะ แม่ค้าผมขอกล่องโฟมอ่ะเขาก็มีนะเขาไม่เอามาให้ผมนะครับผมก็ไม่เข้าใจเขานะ ไม่รู้รสชาติเป็นยังไงนะครับสี่สิบบาทนะครับแล้วบอกขอกล่องโฟมแม่ของโฟมมาให้ผมด้วยนะมันเลยใส่ถุงนะเหมือนป้าเขาไม่ค่อยสนใจลูกค้านะครับ เอฟ ซี ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าเป็นเป็นเราขายเนี่ย เราเราก็จะให้ให้ลูกค้านะถุงนะครับไอ้กล่องโฟมมานะ ไม่ใส่ไข่นะ อ่าผมก็ซื้อกาแฟมาด้วยนะครับแต่ว่ากาแฟแช่ไว้อยู่นะครับ อ่ากาแฟของผมแช่ไว้อยู่นะครับทุกคน มันไม่มีถ้วยใส่นี่แหละนะครับนะไม่เป็นไร เราดูผักเขาให้มานี่ครับ ผักมีแค่นี้ครับ นะ โซโล่ นะครับ แต่ผมว่ายังไงไส้กรอกก็อร่อยสุดแล้ว นี่คือพระเอกของงาน อืม ส้มตำเป็นยังไงเนี่ย อืม อืม อืมก็พอได้ครับ ส้มตำถ้าจะให้อร่อยนะครับต้อง ร้านที่เขาสับครับ ร้านไหนถ้าสับเส้นมะละกอนะร้านนั้นอร่อยครับ อันเนี้ยเขาขูดเอาครับ เส้นเส้นขูดกับเส้นสับไม่เหมือนกัน รสชาติพอพอได้ครับแต่มันถ้าบอกอร่อยมันก็ไม่อร่อยหรอกครับพอได้ น้ำปลาร้าไม่ค่อยอร่อยครับ อันนี้น้ำปลาร้าไม่อร่อยนะ ถ้าเทียบกับ ร้านที่เป็นไก่ย่างวิเชียรนะอร่อยกว่า แต่ว่ามันไม่มีครับ เมื่อกี้ผมขี่รถมาตรงข้ามปตทฝั่งนู้นมีตลาดด้วยนะ น่าจะเป็นตลาดตอนเย็นนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะขี่ไปดูนะครับ อืม ปลาร้ามันไม่อร่อยจริงครับตัวนี้ เหมือนเขาใส่ข้าวคั่วเยอะมากเลยนะ อืม ลืมเลย เพ็กโช เขาก็มีม้วนใหม่ให้อยู่นะ แต่อันนี้มันยังไม่หมด อ่ะโอเคอันนี้มีไข่นะครับ อันนี้เป็นไข่ยางมะตูมนะ เอฟ ซี นะ ไข่ยางมะตูม นี่ครับ ยางมะตูม ผมก็เคยบอกไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดมันไม่มีอะไรกินจริงๆอ่ะ มีแค่ไข่กับข้าวผมก็อยู่ได้แล้วครับ จริงๆส้มตำผมก็อยากกินแซ่บๆนะ อันนี้มันมันไม่ได้แซ่บนะครับ มันก็พอเป็นส้มตำแหละ แต่มันเป็นอีกรสชาติหนึ่งครับ ก็คือส้มตำอ่ะ ถ้าน้ำปลาร้าไม่อร่อยนี่คือจบข่าวนะครับ เนี่ยจบข่าวเลยนะ แถมข้าวคั่วยังแบบ เป็นเม็ดๆเลยนะครับ ผมก็เขาทำปลาร้าแบบไหนวะเนี่ย ถ้าสมมติว่า บ้านผมอยู่แถวนี้นะ ผมผมซื้อแค่ครั้งเดียวนะร้านเนี้ยนะครับ จริงๆนะครับ เจอผมผมจะซื้อแค่แค่ร้านเดียวพอแค่ครั้งเดียวพอครับ เรากินเรารู้เราไม่ถูกปาก มันก็แค่ครั้งเดียวแต่เราต้องกินเพราะเราซื้อมาแล้วครับ สี่สิบบาทก็เยอะนะครับ เงินนะ สงสัยแม่ค้างกมั้งไม่ให้ถ้วยโฟมผมมานะถ้าผมขอแล้วนะ ผมก็งงไม่ให้ถ้วยโฟมมา ตอนแรกจะสั่งลาบหมูด้วย แต่เห็นแกทำเหมือนมันไม่ค่อยอร่อยครับ ก็เลยไม่ไม่สั่งครับ ดีแล้วที่ไม่สั่งครับ เพราะว่าส้มตำที่ผมสั่งมามันรสชาติมันไม่ไม่ค่อยอร่อยครับ แล้วผมกินแค่เส้นนะ ตอนแรกเจอรสผลไม้ด้วยนะ แต่ว่าผมเดินไปเซเว่นแป๊บหนึ่งมันหายไปเลยนะครับ มันเป็นรถไอ้ รถมอไซค์พ่วงครับ อันนี้มะเขือมะเขือส้มจากเซเว่นนะครับ ตัวนี้เรากินเปล่าๆได้นะครับ เพื่อสุขภาพนะครับมะเขือส้ม อืม โหทำไมถ้าไม่ได้ไส้กรอกมานี่ก็คงแบบไม่มีความอร่อยนะสิ จริงๆมันก็มีซอสนะเนี่ย เดี๋ยวนี้มีช้อนหน่อยเก็บช้อนกัน ไส้กรอกกินได้แต่แต่อย่ากินบ่อยครับ ของพวกนี้อย่ากินบ่อย ส้มตำเดี๋ยวกินเส้นให้หมดครับทุกคนครับเสียดายครับ อุตส่าห์ซื้อไปสี่สิบแล้วเราก็เราก็วัดดวงนะ วัดดวงว่าอร่อยไม่อร่อยนะครับ แต่ผมก็มีเซนส์นะ เรามองแค่ในถุงอะ <laughs> เรารู้เลยว่าอร่อยหรือไม่อร่อยอะนะครับ เอฟ ซี จริงนะผมมองแค่มองในถุงก็รู้แล้วอร่อยไม่อร่อย อืม ไม่ไหวครับ มันไม่อร่อยจริงๆไอ้คำว่าพอได้มันก็พอกินได้ แต่จะรสชาติถูกปากไม่ไม่ถูกปากเลยนะฮะ นี่แหละครับส้มตำมันไม่เหมือนกันทุกร้านเหมือนอาหารตามสั่งแหละ บางร้านอร่อยบางร้านไม่อร่อยนะครับอาหารตามสั่งนะคือผมไม่ค่อยอยากกินนะอาหารตามสั่ง บางร้านผัดน้ำมันเยิ้มเลยทุกคนแบบโอ้โห บางทีน้ำมันก็ดำอย่างเงี้ย จริงๆร้าน <coughs> อาหารตามสั่งมีเยอะครับที่ผมไปเนี่ย มีอาหารตามสั่งมีก๋วยเตี๋ยวแต่ผม ไม่อยากกิน อยากกินข้าวเปล่านะอยากกินข้าวเปล่ากับไข่ เพราะว่ามื้อต่อไปเป็นมื้อเย็นนะผมผมก็ไม่ไม่ได้กินข้าวแล้วไงทุกคน มีแค่ผลไม้แล้วก็ถั่วครับที่ที่พอกินได้นะฮะ ไม่ใช่ว่าเดินไปเจอไก่ย่างที่ตลาดหมูทอดหมูปิ้งเนี่ยซื้อกินแหลกไม่ได้นะครับทุกคน ถ้าเราจะลดหุ่นนะครับเราต้องหักห้ามใจครับ อันนี้มะเขือส้มเอาไว้แช่เย็นกินนะครับ กินเหมือนผลไม้เลยทุกคน นะครับมะเขือส้มอ่ะนะ ดีต่อสุขภาพนะครับ เดี๋ยวแมงกะบี้จะไปเอากาแฟมากินนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเอา ถุงขยะนะครับ ไปทิ้งข้างนอกก่อน ตอนนี้ผมก็เอากาแฟมาแล้วนะครับ นี่ครับทุกคน กาแฟจากเซเว่นโชคผมผมโชคดีมากเลยนะตรงที่ว่า อ่าเซเว่นสาขาเนี่ย เขาเขามีกาแฟถ้ามีกาแฟจะมีคำว่าอเซเว่นติดตรงตรงหน้า นะครับ อ่าถ้าเป็นเซเว่นจะเป็นอกาแฟถ้าเป็น ซี เจ นะครับก็จะเป็นบาวอะไรนะ บาวคาเฟ่ นะครับ อืม แต่ตรงเนี้ยนะครับ เซเว่นตรงนี้ที่ผมไปซื้อเนี่ยมันมันไม่ใช่เซเว่นที่อยู่ปตทนะ เดี๋ยวนี้ผมเห็นปตทไม่มีเซเว่นนะครับมีจิฟฟี่ครับกลายเป็นจิฟฟี่ไปแล้วนะ นะครับตอนแรกผมคิดว่าจิฟฟี่น่ะเขาเลิกไปแล้วนะครับที่ไหนได้ยังมีจิฟฟี่นะครับหรือจิฟฟี่กำลังจะกลับมานะ ตอนนี้ต่างจังหวัดเริ่มเห็นเป็นจิฟฟี่แล้วนะ บางที่นะแต่ว่าไม่ใช่ทุกที่นะครับ หรือว่าจิฟฟี่จะกลับมาแทนเซเว่นครับปตทจะไม่เอาเซเว่นเหรอครับหรือยังไง อืม อืม อันนี้ก็เป็นกาแฟดำนะอเมริกาโน่แก้วนี้ก็ไม่แพงไม่แพงนะ เอฟ ซี ผมว่านะ ไอเนี่ยสี่สิบบาทนะครับ สี่สิบบาทคือราคานี้ไม่แพงนะ เคยไปซื้อพวก ร้านคาเฟ่ตามข้างนอกอะนะโอ้โห อ่าไม่ต่ำกว่าห้าสิบ หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ นะครับบางร้านนี่ขาย พอๆกับอเมซอนเลยนะครับ เกิดมาเนี่ยผมเคยกินกาแฟแก้วละร้อยนะ ตอนนั้นนานแล้วทุกคน ไปเที่ยวไหนวะมานครปฐม ตอนแถวนครปฐมแหละตอนนั้น ตอนตอนนั้นที่ที่ไปอะเนาะ ก็ <coughs> ร้านร้านมันหรูครับ ร้านไอเนี้ยหรูแล้วร้านไอเนี้ยที่ผมไปเจอไอเนี้ยไอลีน่าจังด้วยนะ ไอที่มันเป็นเครื่องบินอะนะครับ มันจะเป็นเครื่องบินเก่าอ่ะที่เขาซื้อเครื่องบินเก่าเอามาทำคาเฟ่อ่ะผมจำชื่อคาเฟ่ไม่ได้แล้วนะครับ น่าจะเป็นนครปฐมนะ นะครับ ที่มีเครื่องบินเก่าอ่ะ ผมเลือกโดโซ โดโซ นี่ครับโดโซ ตอนนี้เราก็จะได้กินกาแฟนะครับ กาแฟแล้วก็โดโซนะครับ นี่นะครับทุกคน อืม เด็ดเลย เดี๋ยวกินข้าวเสร็จ เดี๋ยวก็ลงเอ่อลงคลิปช็อตนะครับ แล้วก็ลงคลิปใน TikTok แล้วก็ที่เพจนะฮะ เพจคนน้อยครับ อืม โดโซกินยังไงก็อร่อยนะพี่ตอนนี้เพจผมนะครับ <coughs> เมื่อคืนได้ผู้ติดตามเพิ่มมาอีกสองคนเอง มันน้อยมากเลยผู้ติดตามแค่ห้าสิบเก้าเองนะครับเพจมันต้องมีผู้ติดตามหนึ่งร้อยคนครับ มันถึงจะไลฟ์สดได้นะฮะ คือตอนนี้ผมไม่สามารถเอาเพจมาไลฟ์สดได้ เพราะว่ามันยังไม่ผ่านกฎหนึ่งร้อยคนไงถ้าผมเอามาไลฟ์นะแป๊บเดียวแหละครับ คนขึ้นเยอะ แต่คราวนี้มันยังไม่ได้ไลฟ์นี่นะครับก็ค่อยๆไปครับเพจนะ อืม <coughs> อร่อยดีนะครับทุกคน โอโซ อ่ะเดี๋ยวกินประมาณสี่อันเนาะเพราะว่าอันนี้กินไปแล้วสองอันนะครับ นี่อีกสองอันนะครับก็พอดีแหละ กินล้างปากเลยครับ <sighs> ส้มตำถ้าถ้าเป็นร้านไก่ย่างวิเชียรผมผมนั่นแหละผมว่าอร่อยนะครับ เดี๋ยวขากลับก่อนเนาะขากลับช่วงกลับไปกำแพงเพชรก่อนนะครับ พรุ่งนี้นะครับก็เดินทางหกโมงเช้านะครับ อ่าผมเดินทางหกโมงเช้านะพรุ่งนี้ แต่ว่า จะตื่นก่อนหกโมงนะครับ น่าจะประมาณ อ่าตีห้าห้าอ่าตีห้าสี่ห้าหรือตีห้าสี่สิบประมาณนี้แหละครับ เราแค่ อาบน้ำเก็บของผมผมผมต้องเก็บของมาเลยแหละนะครับเพราะว่าอันนี้จะเร็วนะ ไม่เหมือนตอนออกจากบ้านที่กำแพงนะครับอันนี้อันนี้จะเร็วกว่านะครับ แฟนหมดก็ใส่เนื้อไปครับน้ำ จริงๆผมก็เอาขวดกาแฟผมมานะแต่ว่ามันมันไม่มีน้ำร้อนให้ ที่นี่มันไม่มีน้ำร้อน นะครับไม่มีการน้ำร้อนนะ มันก็มีข้อดีข้อเสียเหมือนกันนะ แต่ก็ยังดีนะที่ผมได้มาพักที่นี่สามคืน โอ้ถ้าไปที่แรกที่มีหมาน่ะป่านนี้ผมคงไม่ได้อยู่ดีหรอกครับทุกคนเน็ตก็ไม่ดีนะครับที่นั่นน่ะเน็ตแย่ครับ ดีนะ นะครับที่ที่แบบว่าเรา คืนห้องได้นะ โรงแรมนั้นควรปรับปรุงมากๆเลยครับ เรื่องเน็ตเนี่ยไม่ไม่น่าจะให้มีปัญหานะครับแล้วก็เรื่องหมาโอ้ยเซ็งเลยไม่น่าเลี้ยงเลย อันนี้ไม่ค่อยกรอบครับ เนาะ กินแล้วมันกินไม่ค่อยกรอบ ไม่ค่อยกรอบแล้วมันไม่ค่อยอร่อยไง <coughs> นี่ ตัวนี้ตัวนี้น่าจะกรอบ ขอให้กรอบ อืม อันนี้กรอบครับ ไอ้เมื่อกี้มันไม่น่าไม่กรอบนะ มันอาจจะเป็นบางอันเนาะนะครับอากาศอาจจะเข้า อันนี้เขาทำจากข้าวนะครับเนี่ยเขาทำจากข้าวนะ อืม อืมมาอร่อยกาแฟครับ กาแฟเซเว่นอร่อยนะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราเอา เอาน้ำใส่แก้วเนาะมันมีน้ำแข็งอยู่ครับทุกคน น้ำแข็งเซเว่นนะครับปึ๊บ นี่ โอ้น้ำน้ำแพ็คหนึ่งผมอยู่ได้สามวันเลยเนี่ยยังเหลืออีกเยอะเลยนะ นะครับขอบคุณคุณดีๆนะครับ ผมไม่ได้ซื้อน้ำเปล่าเลยนะ เนี่ยผมได้กินน้ำคุณน้ำแพ็คคุณดีๆแพ็คหนึ่งก็โอเคแล้ว น้ำแพ็คเพื่อสุขภาพ อืม แก้วเมื่อวานยังอยู่ในตู้อยู่เลยนะครับแต่ว่ามันเหลือแต่น้ำแข็งแล้ว เราก็เก็บแล้วนะครับ โอ้แอร์ก็เย็นละเดี๋ยวแอร์โคตรเย็นเลยแหละเดี๋ยวปรับก่อน ยี่สิบสี่พอ โอเค ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ